วันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
วันนี้มา หล่อปูนซีเมนต์
หลอดหน้าผากน้องใหม่เอาใหม่ อ้าววันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
วันนี้มาหล่อปูนซีเมนต์ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เลาะสารหน้าผากขมับ แล้วก็เสริมเพจขมับ แล้วก็ เอ่อกอโหนกคิ้วค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ทุบโหนกตรงนี้ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อดึงซิลิโคนจมูกออกอะค่ะ
ทำไมถึงอยากเอาออกอะคะ
เพราะมันแข็งอะค่ะ มันไม่ละมุนนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ มันแข็งค่ะ
โอเค แล้วก็
แล้วก็ตัด
ทำกรามวีไลน์นะคะ
ตัดกรามแล้วก็คางวีไลน์อะค่ะ
โอเค แล้วก็เก็บเหนียงด้วย
เก็บเหนียง เก็บเหนียงตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะกลัวไหมคะ
โอเคค่ะ อ่า ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่า นิดหน่อยอะค่ะ แต่ไม่เจ็บก็โอเคอะค่ะ
โอเค
ชิลๆเหมือนคนอื่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มั่นใจค่ะ คุณหมอ น้องกี้
พี่ใหญ่ตอนนี้กี่วันละคะ
อ่า ได้สิบสี่วันแล้วค่ะ
สิบสี่วันนะคะทำอะไรไปบ้างนะคะ
อ่า ขูดสารเหลว ลอกสารเหลวออกขมับหน้าผาก ถอดเพจเก่าออก แล้วก็หล่อปูนซีเมนต์หน้าผากนะคะ แล้วก็พร้อมกับกอโหนกคิ้วนะคะ
อันนี้สองกล่องเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ จัดเต็มแน่นมากเลยค่ะ
โอเค แล้วก็อะไรอีกนะแม่
แล้วก็
หนกแก้ม
โหนกแก้มนะคะ แล้วก็เลาะ อ่า
ถอดจมูก
ถอดแกนจมูกเก่าออกนะคะ แล้วก็ตัดกราม แล้วก็ คางวีไลน์ แล้วก็
หลอดสาดด้วย
เลาะสารเหนียงใต้คาง
เก็บเหนียง
เก็บเหนียงใต้คางค่ะ
โอเค เยอะมากแม่ อันนี้คือสิบสี่วันแต่ไม่ค่อยบวมเท่าไหร่เนาะ
สิบสี่วัน ใช่ค่ะ ไม่เจ็บด้วย
ถือว่าบวมน้อยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะปังไหมแม่
ดีมากๆ ปังมาก มีแต่คนยอมทุกคนเลยว่าหน้าเด็กขึ้น
โอเค หน้าเด็กขึ้นนะคะ
น่ารัก หวานขึ้นค่ะ
โอเคค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป
เอ่อ ไม่เจ็บค่ะ แต่มันมันยังชา
ชาเฉยแต่ว่าไม่ได้เจ็บอะไรมากใช่ไหมที่กะไหม
บนนี้ก็ชา ไม่ได้เจ็บอะไรเลยค่ะ
ไม่มีเลยสบายนะไม่มีอะไรมาก
ไม่ได้เจ็บไม่มี ก็สบายบางทีช่วงยาหมด ช่วงช่วงอาทิตย์แรกๆยาหมดหนูก็กินยาพาราไปเล็กน้อยค่ะ
อ๋อ โอเค
แค่นั้นเอง